ปัญหามีไว้แก้ ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ อันนี้คือแปลงปลูกข้าวให้คนกินนะครับ อ้าว ดันไปฮั่วไปหรูอยู่พุ้นครับ ว่าแม่น 3 เมตร เฮ็ดแล้วเกือบ 6 เมตรครับ เบิดคันไถนาไปครึ่งคันครับ นี่ครับ ปรากฏว่าน้ำกำลังจะหมดครับ ต้องเติมนะครับ สำหรับแปลงนาข้าวนะครับ ข้ามกันครับ ตรงกันข้าม แป๊ว มันคือแปลงนาหญ้า ผลประกอบการคือน้ำดันท่วมครับ เนี่ยครับ ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ ของชีวิตคือความไม่ลงตัวนะครับ และไม่สมดุลนะครับ รวมๆ แล้ว ย้านแต่กูบ่ยากนะครับ เว้าภาษาบ้านเฮานะครับ ย้านแต่บ่มีแนวเฮ็ดนะครับ แทนที่นาข้าวมันจะมีน้ำนะครับ แล้วนาหญ้ามันต้องแห้งๆ นะครับ อันนี้ระบายไปตลอด 28 ชั่วโมงนะครับ แต่ปรากฏว่า ภาษาบ้านเฮาเอิ้นน้ำเป่งบ่ตก น้ำเป่งบ่บก หรือว่านาโล่งทางโน้นนะครับ นาต่ำทางสูงนะครับ เขาก็เลยท่วมขังนะครับ นี่คือแปลงแพงโกลา แต่เคราะห์ดีที่ไม่ตายนะครับ แต่โตนะครับ หมายความว่าบ่ถึงขั้นกับท่วมนะครับ แต่ว่าขังครับ การให้ผลผลิตก็บ่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็เลยต้องทำการแก้ไขนะครับ แบบ 2 in 1 นะครับ คือเอารถไถนาครับ ไถสองข้างประกบกันเฮ็ดคันนาคันแทนะครับ เพื่อจะเฮ็ดคลองน้ำสองคลองนะครับ ลงมานี่ฝังท่อนะครับ ระบายลงนาข้าว ตอนแรกว่าจะสูบน้ำจากไฮ่ที่กำลังดำนะครับ ดำบ่ทันแล้วอยู่นะครับ <coughs> ณ วันนี้ยังดำไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าย้านข้าวตายก่อนนะครับ ก็เลยต้องมาแก้ไขปัญหาตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าดินเพิ่นเริ่มจะแห้งนะครับ เพราะว่าตอนเฮาเติมน้ำช้ามันจะเปลืองน้ำนะครับ นี่คือความไม่สมดุลนะครับ ของชีวิตนะครับ นี่ครับ ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ นาที่อยากให้มีข้าว เอ้ย นาที่อยากให้มีน้ำบ่มีนะครับ นาที่บ่อยากให้มีน้ำดันมีนะครับ นี่ครับ ชีวิตมันเป็นแบบนี้เสมอนะครับ มันมีปัญหาให้เราแก้ตลอดนะครับ นะครับ สำหรับแปลงนี้แก้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปแปลงข้างบนนะครับ ต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาแปลงนี้ก่อนนะครับ